เดี๋ยวจะพาไปดูความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ เมื่อเราปลูกต้นไม้ โอ้นี่ตัวอะไร โอ้นี่ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูไอ้ตัวนี้ก่อน บ้านผมเขาเรียกแมงแคงนะครับ เมื่อกี้ มันหอมเหมือนกลิ่นแมงดาเลย บินไปหมดแล้ว บินไปหมดแล้ว เมื่อเราปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ไม่ได้ปลูกต้นไม้เชิงเดี่ยวนะครับ ปลูกหลากหลายอย่าง ปลูกให้เป็นป่านะครับ มันก็จะมีความหลากหลายของต้นไม้นะครับ มีทั้งไม้ผลไม้ดอกก็ชักชักจูงสัตว์ป่าไม่ว่ามาลงแมลงอะไรต่างๆมาอยู่นะครับ ก็พามาดูชนิดนี้เลย ตอนนี้ตัดหญ้าไปรอบก่อนนี้ก็โอ้โหไม่เห็นเขานะครับ รังแรกๆใหญ่กว่ากำปั้นนิดเดียวนะครับ ตัวต่อนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าต่อหัวเสือนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขนาดเท่าลูกบาสแล้วนะครับ โตเท่าลูกบาสแล้ว เอ่อ ในสวนผมเจอไปสามรังนะครับ ก็ปีนี้จริงๆมันน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ละปีนี้มีแบบสี่ห้ารังนะครับ เอ่อ เขาคนรู้จักกันเขาเอาไปรังหนึ่งแล้วแหละ ก็คือเขามาทำภารกิจในสวนนี่แหละ ก็โดนต่อยไปคนหนึ่ง ก็เขาก็เอาไฟจุดเผาไปเลย เพราะว่าเขาอยู่ในพงหญ้านะครับ ตรงนั้นก็มันกีดขวางพื้นที่ ส่วนรังนี้สักวันหนึ่งก็จะโดนผมจับไปทำอาหารนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา เอาน้องหมาผมมาแล้ว ผมถอยก่อน เอ้ย ถอยลูก เดี๋ยวไอ้นี่เข้าไปเดี๋ยวโดนต่อย เข้าไปได้ลูก ดูสภาพป่าด้วยนะครับ ตัวต่อจะเข้ามาอาศัยเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ารังนี้ผมยังไม่เอานะครับ ก็รอเวลาก่อนอีกสักพักนะครับ ก็ใกล้ถึงฤดูกาลเขาเต็มทีแล้วแหละ ก็เขาก็เริ่มหาแล้วแหละ ชาวบ้านที่หาต่อที่ไม่ว่าเขาจะหาขายหรือหาไปกินนะครับ แต่ของผมคงคงอีกสักพักนะครับ ก็อีกรังหนึ่งน่าจะใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ รังใหญ่กว่านี้แหละ ก็นอกจาก <laughs> เขาจะมาอยู่อาศัยเนี่ยเป็นความหลากหลายของธรรมชาติแล้วเนี่ยก็เป็นพิษเป็นภัยกับผึ้งด้วยนะครับ คือในสวนผมมีการเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับ เลี้ยงผึ้งโพรงป่า ก็เขาไปบุกสองรังแล้ว บุกรังผึ้งโพรงนะครับ ก็อีกอย่างเป็นตัวกำจัดแตนได้ดีมากเลยนะครับ มันก็จะมีแตนต่างๆทำรังตามต้นไม้นะครับ ผมก็ไปสังเกตดูตัวต่อเนี่ยก็จะไปจับลูกแตนนะครับ กินเลย ก็ถือว่าเป็นเป็นภัยทางธรรมชาติของผึ้งนะครับ ตามธรรมชาติของเขาแหละ เขาก็คงรักษาสมดุลของเขาอยู่นะครับ แต่เมื่อเขามาอยู่ในสวนสักวันหนึ่งผมก็ต้องเอานะครับ เพราะถึงถ้าผมไม่เอาเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นขับรถผ่านไปผ่านมาทีมงานที่เขาหาต่อเป็นอาชีพนะครับ เขามาเจอเขาก็คงไม่ได้เกรงใจหรอกเฮ้ยป่าส่วนตัวนี่หว่า แต่ก็คงไม่ได้คิดหรอก <laughs> ก็เข้ามาเอาเลยก็เห็นเห็นทุกปีก็เป็นประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็จะไปว่าเขาก็ยุ่งยากเปล่าประโยชน์ก็เราก็จัดการเอาออกจากสวนเราซะเนาะ ตัดปัญหาไป แล้วก็อีกอย่างมันก็จะ ไม่ได้ไปกินผึ้ง แต่ว่าเขาก็มาอยู่ทุกปีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรังหนึ่ง รังนั้นโอ้โหนี่ก็ตัดหญ้าไปก็เกือบโดน ไอ้ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอันตรายในเวลาตัดยงตัดหญ้าที่เราทำสวนป่าอย่างนี้นะครับ บางรังเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับ บางรังอยู่ต่ำมาก อันนี้ผมก็ว่าต่ำนะครับ คือในสวนผมเนี่ย ไอ้รังที่สูงที่สุดก็แค่ประมาณ สี่ห้า เมตรแค่นั้นนะครับ ก็ไม่สูง รังต่ำๆอย่างเงี้ยติดพื้น เวลาเราตัดหญ้าไปเนี่ย โอ้โห โดนเต็มๆ ผมเคยโดนสูงสุดใน สิบเอ็ด ตัวนะครับ แบบ สี่ห้า ตัวนี้ประจำเลย สี่ ตัว สาม ตัว ห้า ตัวเนี่ยโดนต่อยประจำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูไปดูอีกรังหนึ่งแล้วกันนะครับ รังใหญ่กว่านี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะพาข้ามโซนไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่โซนที่สองนะครับของสวนนะครับ ก็ ภารกิจอย่างว่านะครับ ช่วงนี้ก็ปลูกต้นมงต้นไม้ รดน้ำต้นไม้แล้วก็ตัดหญ้าในโซนที่สองนะครับ ใส่ปุ๋ยบ้างต้นเล็กๆนะครับ พวกต้นโตๆนี่ก็ปล่อยตามธรรมชาติแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาข้ามฟากไปโซนที่หนึ่งเลย <coughs> นี่เป็นรังผึ้งนะครับ ที่เลี้ยงผึ้งโพรงปลานะครับ ก็อยู่สี่รังเหลืออยู่สี่รังนะครับ โซนนี้ ไกลอยู่นะเนี่ย โซนนี้ก็ตัดหญ้าไปตั้งแต่ต้นฝนนะครับ ครั้งเดียว คือต้นไม้เขาโตแล้วเขาก็ ใบเขาคลุมแสงได้ต้น เอ่อ พวกต้นหญ้าพวกอะไรก็ไม่ ไม่ค่อยโตเร็วเท่าไหร่ ก็จะไปตัดอีกทีก็คง ปลายฝนนะครับ รอบสุดท้ายเลย แต่อีกสักสองสามปีเนี่ยคงแทบไม่ต้องตัดหญ้าแล้วนะครับทีนี้ ปล่อยตามธรรมชาติได้ อ่า ข้ามมาโซนที่หนึ่งนะครับ ไป พาไปดูรังต่อ ไอ้ต้นไม้สูงๆก็มีนะครับเนี่ย อย่างต้นอิทึกเนี่ย ต้นซึก ต้นกระซิก หรือว่าต้นพฤกษ์นะครับ จามจุรีสีทองเนี่ย แต่เขาก็ไม่อยู่นะ มาทำรังอยู่ต่ำๆนี่แหละ เนี่ย รังนี้ถ้าผมไม่เอาเนี่ยโหติดถนนเลย เดี๋ยวทีมที่เขาหาต่อเป็นอาชีพเนี่ย เจออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาใช้ ไม่ใช่เดินหานะครับ เขาใช้เหยื่อล่อแล้วก็ ให้ตัวตัวแม่ต่อเนี่ยกินไป จับตัวแม่ต่อมาแล้วก็ปล่อย บินไปทีละตัวนะครับ ก็ตามตามแม่ต่อไป สุดท้ายก็จะไปเจอรังเขาเนาะ อย่างเนี้ยโอ้โหต้นมะฮอกกานีต้นนี้เนี่ย ต่ำๆอีกแล้ว โอ้ต้นนี้ อู้ใหญ่กว่ารังรังเมื่อกี้นะครับ เห็นที่เขาหาไปขายกันนี่แพงนะครับกิโลนึงเป็นพันเลยนะครับ ลูกต่อเนี่ย ผมเคยเจอแบบ รังใหญ่ๆเนาะเมื่อก่อนมันมาอยู่ แบบ ขนาดไหนเดีย ใหญ่ขนาดว่าแบบ อือหือพูดยังไงเดีย เอาเอาเป็นว่า <laughs> ใหญ่มากใหญ่กว่านี้สักสี่ห้าเท่านะครับความใหญ่ของมัน โอ้แต่ดูเอาเอารังมันต่ำเลยมากเลยอะ เหมือนเอามาเลี้ยงไว้เลยเนาะ <laughs> แต่ตัวนี้เป็นศัตรูร้ายกาจของผึ้งเนาะก็ธรรมดาถึงเวลาแล้วก็จับไปทำอาหารนะครับก็ถือว่าเป็นการพึ่งพาธรรมชาติด้วยความเคารพนั่นแหละไม่ได้กอบโกยมากไม่ได้ตักตวงมากแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นอย่างว่าแหละตามวิถีชีวิต ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็กินกันอยู่แล้วนะครับเรื่องต่อเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งผมก็กินบ้างประปรายนะครับกินเยอะไม่ได้นะครับบางบางคนก็มีอาการแพ้นะครับหลังๆมาผมก็มีอาการแพ้เหมือนกันนะครับจากตัวต่อเนี่ย อือหือดูดิ อ่ะรีบโตลูกเอ้ยเดี๋ยวจะได้จัดการ อ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับพามาดูความหลากหลายความอุดมสมบูรณ์ของสภาพป่าที่เราสร้างขึ้นมานะครับใครสร้างสวนป่าอย่างนี้นะครับ ปลูกให้หลากหลายชนิดเข้าไว้นะครับต้นไม้ไม่ว่าจะเป็น ไม้พยุง ตะเคียนไม้สักไม้แดง ไม้สำหรับใช้ เนื้อไม้ ไว้สร้างบ้านเรือนหรือว่า ใช้ก่อสร้างใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ ไม้ผลผลไม้นะครับต่างๆ ปลูกให้หลากหลายเข้าไว้ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะ ไม้ <laughs> เนื้อแข็งที่ใช้สร้างบ้านทำเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวนะครับเนี่ยอย่างนี้ต้นนี้ต้นมะแหนนะครับ ต้นมะแหนเนี่ยก็เป็นผลไม้ป่า หลากหลายอย่างทั้งไม้ดอกหอมไม้ผลนะครับเยอะแยะไปหมด ต้นไม้ในสวนผมเนี่ยโอ้โหหลากหลายชนิดมากเลยนะครับ แต่อย่างต้นนี้ต้นอะไร ต้นหยีนะครับมะเค็ง เป็นไม้เนื้อแข็งด้วยแล้วก็สุดยอดไม้ทำเขียงทำทำค้อนทำด้ามจอบด้ามเสียมนะครับ แล้วก็เป็นผลไม้ป่า เมื่อมันมีทั้งผลไม้ป่าดอกไม้ป่ามันจะชักจูงสัตว์ต่างๆเข้ามาอยู่นะครับ มันมีความหลากหลายของพืชพันธุ์แล้วก็จะมีความหลากหลายของสัตว์ป่าต่างๆเข้ามาอยู่นะครับซึ่งแต่ละอย่างมันก็อิงอาศัยกันบางชนิดก็กินบางชนิดเป็นอาหาร บางชนิดก็กิน อดอกไม้เป็นอาหารน้ำหวานเป็นอาหารบางชนิดก็กินผลไม้เป็นอาหารแต่บางชนิดก็กินแมลงด้วยกันกินสัตว์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นโอ้โห ต้นนี้ถึงครา วอดวายไปแล้ว ต้นงิ้วนะครับ ต้นงิ้วหรือต้นนุ่นนะครับ งิ้วต้นนุ่น สงสัยโดนด้วงลง ไม่เป็นไร ปล่อยตายไปตามธรรมชาตินะครับ ปลูกไว้เยอะเหมือนกัน อันนี้อาศัยน้ำหวานเขาเลี้ยงผึ้งนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ พามาดูรังต่อเนาะ แล้วก็ดูความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่านะครับ ป่าปลูกเองกับมือนะครับเนี่ย ไม่ใช่ป่าธรรมชาตินะครับ แต่ลักษณะคล้ายๆธรรมชาติเข้าไปทุกทีแล้ว โอ้โห ต้นนี้ก็โดนนะครับ โอ้ สงสัยต้นงิ้วในสวนผมจะโดนทุกต้นเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร โดนด้วงนะ ตายไป